สวัสดีค่ะ แฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนอกสถานที่ค่ะ วันนี้แฟมก็มา test รถคันนี้เลยนะคะ S พัน R R ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่ารถสวยขนาดไหนค่ะแฟมต้องบอกเลยนะคะว่าสภาพรถคันนี้โดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าด้วยตัวของเอ่อสมรรถนะนะคะของเขานั้นดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สีโดยรวมนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานที่เห็นนี้เลยค่ะสี tricolor นะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ตัวรถนะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะคันนี้ค่าสินสอดน้องนะคะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ ทั้งราคาเงินสดและจัดไฟแนนซ์ค่ะ เดี๋ยวแฟมขอแจ้งราคาค่าสินสอดน้องก่อนนะคะคันนี้นะคะ ราคาจัดไฟแนนซ์ค่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เริ่มต้นดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และอย่างราคาเงินผ่อนนะคะ หกสิบ งวดเลยนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ แล้วก็ใครที่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเงินสดนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่กำลังดูอยู่ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อยากจะมาจัดน้องแบบเงินสดเลย ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ จัดไปเลยค่ะ คันนี้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้สี tricolor นั่นเองนะคะ ยังไม่พอค่ะ ไมล์แท้ๆเลย สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้ของแต่งติดรถได้มาแบบกรุบกริบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เฟรมครอบคาร์บอนมาแล้วเรียบร้อยกันความร้อนนะคะ ให้คุณลูกค้าที่ขับขี่ในระยะไกลนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของ save ความร้อนได้นิดนึงนะคะครอบถังคาร์บอนนะคะ ได้มาเรียบร้อยค่ะ กันรอยนะคะ ตัวนี้ยังไม่พออีกนะคะ คาร์บอนอีกหนึ่งจุดค่ะ ท้ายครอบคาร์บอนมาให้เรียบร้อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ท่อแต่งมาแล้วเรียบร้อยลั่นดีมากๆเลยนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุล้มชน คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาดูที่ใกล้ๆได้เลยนะคะ แข้งเครื่องค่ะ ซ้ายขวานะคะ ไม่มีร่องรอยล้มชนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวน็อตยึดทุกจุดนะคะ เป็นน็อตเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีการถอดหรือไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทของคุณลูกค้านั้น ถือว่าคุ้มมากๆกับการที่ซื้อ บี เอ็ม S พัน R R ปี สองพันสิบหก คันนี้ไปใช้งานนะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจอยู่นะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ การันตีเลยนะคะ ล้มชนเอามาคืนที่ร้านได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาดูได้ที่ร้านเลย พิกัดร้านนะคะ รังสิตคลองสอง ปทุมธานีค่ะ หาไม่ยากนะคะ เปิดทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะคะ สามารถมาดูมาชมรถได้ที่ร้าน ที่ร้านเนาะมีรถให้คุณลูกค้าเลือกสรรตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง หนึ่งพัน ซีซี นี่เลยค่ะ ทุกคัน warranty จากร้านอ้อมบิ๊กไบค์เลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะชมวิดีโอคลิปรถคันอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายจ้า